ใจเขาน้อมไปทางการบรรพชาการบวช นะอยากละเว้นบาป เนาะ นักบวชบางคน อยากทำชั่ว <laughs> มันเหมือนกับมันห่างมานาน <laughs> รู้สึกว่าอยากทำชั่วว่ะ <laughs> มันเริ่มเห็นกับ แบบนี้ก็มีนะ คือมองเมื่อก่อนมันไม่อยากทำบาป แต่มันกลับมีตัวอยากทำบาปขึ้นมาเอ้า เห็นไหมมันจะมีตัวที่มันคอยแฝงอยู่ในนั้นนะถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่เห็นมัน นะ เพราะเวลามันไม่เห็นนะมันมืด มันจะปิดไปเลย เห็นไหม คนอยากละบาปเห็นไหมพอคนมีโอกาสได้ละบาปไม่อยากทำบาป <laughs> เห็นไหม มันมีนะไม่ใช่ไม่มีนะมันเป็นตัวที่แฝงอยู่ในใจ นะ ลองสังเกตดูดีๆถ้าบอกว่าถ้าคนที่มีเป้าหมายชัดถึงจะเรียนรู้ในการละบาปอย่างสิ้นเชิง มันไม่เลี้ยงไว้นะ เหมือนตัดขาตัดแขนตัวเองให้มันขาดออกไปนะ รำคาญเหลือเกินเว้ย เป็นอย่างนั้นเลยนะ เพราะเราเห็นว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์เข้าใจความหมายไหม นะ พระอริยะเจ้าทั้งหลายถึงไม่ประมาทในกรรมเลยทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจแม้แต่นิดนึงท่านก็ไม่อยากจะ วนกลับเข้าไปสู่วงจรแห่งทุกข์นั้น เป็นอย่างนั้น
พระอาจารย์ครับ